ก็คือตอนนี้ก็คือหาเงินเลี้ยงตัวเองได้เลยใช่ไหม
หาเงินเลี้ยง หาเงินส่งให้ที่บ้านด้วยค่ะ แบบว่าปลดหนี้ให้แม่ด้วย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ ชื่อน้องเมืองนะคะ ก็ตอนนี้ทำ TikTok นะคะ ช่องแม่เมือง แล้วก็ทำ YouTube แม่ ช่องแม่เมือง แล้วก็ ไอ จี ก็ช่องแม่เมือง ทุกช่องทางชื่อแม่เมืองหมดเลยนะคะ
อ่าตอนนี้ยังเรียนอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้ยังเรียนอยู่ค่ะแต่จริงๆก็ควร
เรียนอยู่ที่ไหนคะ
เรียนอยู่ราชภัฏเชียงรายค่ะ
อ่าน้องเมืองถามหน่อยว่าไอฉายาที่หลายคนเรียกว่าแม่เมืองเนี่ยเริ่มต้นมายังไง
คำว่าแม่เมืองคือตอนนั้นค่ะพี่แบมหนูอะไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วทีเนี้ยพอ พอเราไปกินเสร็จเนี่ยหนูเป็นคนที่เวลากินเนี่ยจะชอบดื่มน้ำตามเยอะๆแล้วหนูก็เป็นคนที่ถ้าดื่มน้ำตามเนี่ยท้องมันก็จะป่องเหมือนแบบเหมือนคนท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อ่า
ตอนนั้นหนูก็ยกมือถือขึ้นมาเลยแล้วก็ถ่ายคลิปว่าอ่ะทุกคนช่วยตั้งชื่อลูกหน่อยใช่ก็เป็นจุดเริ่มต้นแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็ใช้ใช้ชื่อ account ว่าแมวน้อยอะไรประมาณเนี้ยค่ะพี่ยังไม่มีชื่อ account เป็นของตัวเองนะคะก็พอลงไปมันก็ไม่ได้มี feedback อะไรกลับมาค่ะพี่แต่ว่ามันมีคอมเมนต์หนึ่งเนี่ยที่มาสะดุดตาหนูมากเลยคือประมาณว่าไม่เชื่อหรอกว่าท้องว่าว่าท้องแปดเดือนแล้ว
อ่า
หนูก็เลยอ่ะท้องไปถ่ายหน้ากระจกเลยว่าเนี่ยท้องแปดเดือนนะมันลองดูสิเนี่ยโตมากเลยนะท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอลงคลิปนั้นไปเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรเหมือนเคยก็คือชาร์จแบตมือถือทิ้งไว้ไปอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพออาบน้ำกลับมาเนี่ยพี่แบบวิวมันขึ้นแบบสูงมากคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากจนคลิปนั้นนะคะขึ้นไปแบบสิบล้านเลยใน TikTok เนี่ยค่ะ
ภายในกี่ชั่วโมงจำได้ไหม
ใช่ ขึ้นล้านภายในชั่วโมงแรกเลยค่ะแล้วก็พอยอดวิวรวมมาสิบล้านก็คือประมาณสักไม่เกินเดือนก็ขึ้นสิบล้านเลย
ตกใจไหมตอนนั้นที่เรากลับมาอีกทีแล้วมันแบบขึ้นสูงมาก
เอ่อตอนนั้นคือช็อกมากเลยพี่แบมเพราะว่าออกไปข้างนอกแล้วคนก็จะแบบใช่เปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วบางคนช่วงแรกก็คือเหมือนหนูเป็นช้างเลยพี่แบมคือคนจะมาขอแบบจับท้องจับพุงว่าเอ๊ะท้องจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออมาลูบท้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่จนหนูเนี่ยทำจนถึงจุดหนึ่งหนูทำประมาณสักช่วงสามแสน follow อย่างเงี้ยค่ะหนูก็เริ่มเปลี่ยนคอนเทนต์ละเพราะว่าคนเริ่มมันมีสองสองประเภทอะค่ะพี่แบมคือเข้าใจว่าปั่นกับอีกคนนึงคือเอ๊ะแล้วถ้าลูกฉันมาดูแล้วลูกฉันจำแบบผิดๆอะจะทำยังไงหนูก็เลยเปลี่ยนคอนเทนต์เลยก็เลยอาจตั้งชื่อเป็นแม่เมืองเพราะว่าเริ่มต้นมาจากการเป็นคนท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ๋อ อ๋อก็คือตั้งแต่คลิปนั้นเนี่ยก็ทำให้เราแบบดังไปเลยใช่ไหม
คลิปนั้นทำให้มีคนออกไปข้างนอกแล้วมีคนขอถ่ายรูปจากที่ไม่เคยมีเลยนะครับ
แล้วหลังจากคลิปนั้นเนี่ยมีคลิปอันไหนอีกที่สร้างกระแสให้เราทำให้เราแบบมีคนรู้จักเพิ่มขึ้นอีก
ต่อจากคลิปท้องนะคะพี่แบมก็จะเป็นคลิปกินมะระหนูก็รู้สึกว่าอ่ะงั้นมาทางกินดีกว่าเพราะว่า น่าจะแบบคนน่าจะแยกออกว่านี่คือความฮาการปั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะกินอะไรที่คนไม่กินกันเช่นมะระมะระอย่างเงี้ยค่ะพี่แบมก็คือมันจะขมมากซึ่งหลายคนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็กินไปแล้วหนูก็จะพูดว่าหวานมากคลิปนั้นก็กินข้าวเปล่ากับมะระค่ะพี่แบมจากที่ก่อนหน้านี้คืออาจจะได้แค่สิบล้านวิวแต่ว่ารอบนี้คือได้หนึ่งล้านไลค์เลยค่ะใน TikTok
โอ้โหแล้วแล้วตอนที่กินเนี่ยขมจริงไหมหรือว่าแบบสุด
ไม่มีคลิปไหนกลืนเลยค่ะพี่แบมคือท้ายคลิปเราต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรเราต้องแบบคายออกมาพี่เพราะมันขมคอจริงๆค่ะ
เออแต่หน้าเราแบบแบบชิลมากเลยอ่ะ
หน้าเราหน้าเราต้องแบบอืมทุกคนมันอร่อยมากคือคลิปมันก็แค่แบบว่ายี่สิบวิไงคะพี่แบมพอเราก็ต้องอดทนสักยี่สิบวิพอถึงยี่สิบวิปุ๊บนี่ถุงจะอยู่ข้างๆเลยหนูก็จะรีบคายทิ้งเลย
แล้วคิดว่าคลิปเนี้ยมันจะดังไหมตอนแรกอะคิดไหม
ตอนแรกคิดไหมหนูไม่ได้คิดว่าในอนาคตมันจะมีคลิปไหนดังบ้างค่ะพี่แบมหนูคือทำเป็นวันต่อวันเลยแล้วก็
อืม
ตกเย็นก็จะมาลุ้นกันว่าเอ๊ะแชร์หรือเปล่าคนพูดถึงฉันหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แบมไม่ได้คาดหวังเลย
อ๋อก็คือ คือเข้ามาแบบดู feedback บ้าง ก็คือตอนเนี้ยยอดผู้ติดตาม TikTok ก็คือสองล้านแปดจะสามล้านแล้ว
ใช่
ขอถามหน่อยว่าแบบมีวิธีคิดคอนเทนต์ยังไง
ใช่
เพราะว่าแบบบางทีคอนเทนต์ที่พี่เห็นอะแบบมันแบบมันง่ายมากแค่อะไรนะแค่กระโดดข้ามน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็คนดูแบบเยอะมาก เออเรามีวิธีคิดคอนเทนต์ยังไงแบบแชร์หน่อย
ค่ะ คือหลักๆเลยค่ะพี่แบมหลักๆเลยคือหนูจะหาความต่างของตัวเองก่อนเพราะว่าอย่างคนอื่นเนี่ยค่ะพี่แบมบางคนเต้นบางคนทำอาหารคือคนทำแบบนี้เยอะมากซึ่งถ้าสมมติว่าหนูจะมาสายเต้นเนี่ยก็ไปดูคนที่เขาแบบหน้าตาดีๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่หนูก็เลยคิดว่างั้นเราทำอะไรก็ได้ที่มันแบบว่าไม่เหมือนคนอื่นแล้วก็ไม่มีใครทำมาก่อนอันนี้เลยเป็นจุดที่แบบว่าอ๋อถ้านึกถึงการกินมาแล้วก็ต้องคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมแอบถามได้ไหมว่ารายได้จาก TikTok อะถ้าคิดเป็นเดือนเนี่ยต่อเดือนเนี่ยได้เท่าไหร่
รายได้จาก TikTok มันจริงๆรายได้จากยอดวิวไม่มีนะคะพี่แบมมันจะมาจากสปอนเซอร์ซะส่วนใหญ่อะค่ะ
อ่า ประมาณเท่าไหร่แบบแง้มๆตัวเลข
ใช่ ถ้าได้มากสุดเลยนะคะพี่แบมที่แบบว่าก็อยู่ประมาณสักหกหลัก
อื
ถ้ามากสุดเลยแต่ถ้าไม่ได้เลยก็เกือบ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 หกหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่อยู่ประมาณนี้เลยใช่
ม อืมก็คือแบบก็คือตอนนี้ก็คือหาเงินเลี้ยงตัวเองได้เลยใช่ไหม
หาเงินเลี้ยงหาเงินส่งให้ที่บ้านด้วยค่ะแบบว่าปลดหนี้ให้แม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แบม
อ๋อ โอ้ยสุดยอดมากคือแล้วปลดหนี้หมดหรือยังหรือว่ายังยังเหลืออยู่อีก
เอ่อปลดหนี้ยังเหลืออีกนิดนึงค่ะพี่แบมแต่ว่าช่วยมาเยอะมากช่วยมาแบบเป็นเป็นหนี้รถอะค่ะพี่แบม
แต่พี่เชื่อว่าเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งหมดแน่แล้วก็แบบเหลือเงินเก็บเยอะมากเก่งมากเลยนะตัวแค่นี้ยี่สิบสามเองอ่ะ
ใช่ สาธุเลยค่ะ ใช่ค่ะ
คุณทางด้านครอบครัวว่าไงบ้างคุณพ่อคุณแม่ภูมิใจไหม
ช่วงแรกค่ะพี่แบมช่วงแรกก็คือแม่ก็จะมาบอกว่าเนี่ย คนข้างรักบอกว่าเห็นลูก เห็นลูกแม่เนี่ยทำอะไรนี่ เราทำอะไรกันอยู่ อะไรอย่างเงี้ย
อา
เราทำแบบนี้คนด่าเราโอเคเหรอ ที่บ้านก็ไม่เก็ตอะค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนที่หนูไม่ได้มีอะไรก็จะไม่ค่อยพูดกับแม่เลยว่า อ๋อ แม่หนูทำอันนี้อยู่นะ ทำอะไรอยู่ก็คือจะ จะไม่ค่อยอัปเดต อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะอัปเดตแค่เรื่องเรียน เรื่องชีวิตประจำวัน แต่ไม่ได้บอกว่าเราหาเงินจากตรงไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือช่วงนั้นก็เป็นช่วงรอยต่อจากที่แม่หนูเนี่ยไม่ค่อย ไม่มีงานอะค่ะ คือไม่มีลูกค้ามาซื้อของจนต้องเจ๊งร้าน
อืม
หนูก็ไม่ได้บอกแก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จน จน อ่า หนูเนี่ยทำงานถึงจุดหนึ่ง หนูก็เอาเงินไปให้แก แล้วก็บอกว่า อา หนูช่วยนะ หนูได้งานจากการทำวิดีโอสั้นใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ อ๋อ มันเป็นอย่างงี้เหรอ จนสุดท้ายก็คือจากที่มีแต่คำถามก็กลายเป็นว่ามาติดตามเรา แล้วก็แม่ก็จะเป็นคนที่ฟอลโลว์เราอยู่คนเดียว แล้วคอยดูว่าเราทำอะไรบ้าง
อา
เงี้ยค่ะ
อืม แล้วอย่างเงี้ยค่ะ มีแบบคน คือคนอะเริ่มติดตามเราเยอะขึ้น ใช่ไหม ก็มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบเรา สำหรับคอมเมนต์แย่ ๆ อย่างเงี้ย น้อง น้องเมืองจัดการยังไงบ้าง?
ช่วง ต้องบอกว่าช่วงที่หนูทำคอนเทนต์หนึ่งที่แบบว่า โอ้โฮ ช่วงนั้นที่โดนด่าเยอะมากเลย คือคอนเทนต์กินไม้อะค่ะพี่
อา
คือมันจะเป็นขนมตังเม แต่หนูบอกว่ามันเป็นไม้นะ หนูกิน แล้วก็ทีเนี้ยคนก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มา มาด่า ไม่ได้แค่เพียงคอมเมนต์อะค่ะพี่ ทักมาด่าในไอจีส่วนตัว แล้วก็
จริงเหรอ?
ไปทางเพจ ไปทางยูทูบ คือไปทุกช่องทางแล้วบอกว่าหยุดทำเดี๋ยวนี้นะ เพราะว่าลูกเขาเนี่ยทำตามนู่นนี่นั่น
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลย อะ งั้นก็ออกมาชี้แจงว่ามันเป็นขนมตังเมนะ แล้วก็หนูเลือกที่จะไม่ค่อยดูคอมเมนต์ช่วงนั้นเลย เพราะว่ามันจิตตกจริง ๆ ค่ะพี่
อืมก็
แต่ก็กำลังใจ รอบ รอบข้างก็สำคัญ เช่น เพื่อน หรือว่าพ่อแม่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเพลงเป็นของตัวเองเป็นยังไงมายังไงคะ
ใช่ค่ะ
ถึงว่าแบบไปทำเพลงได้คะน้องเมือง
อ่า ในการทำเพลงนะคะพี่แบม ตอนนั้นเนี่ยหนูก็มีช่วงหนึ่งที่หนูเนี่ยดู เขาเรียกว่าอะไร ดู เอ็ม วี เพลงบ่อย แล้วหนูก็คิดในใจว่า เฮ้ย อยากทำจังเลย อยากมีเป็นของตัวเองจังเลย มัน มัน มันเก๋นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลย เอ่อ ตั้งโพลไปใน ไอ จี Story อะค่ะ ซึ่งตอนนั้นคนดูเยอะมาก เพราะว่าเป็นช่วงที่ drama หนักเลย ตอนนั้นก็คือคนเข้ามาส่องเยอะมาก อย่างเงี้ยค่ะ
อา
เอ่อ เสียงส่วนมากนะคะพี่แบม มากดโหวตให้หนูว่าให้ทำเพลง เขาอยากฟัง
อา
แล้วหนูก็ไปไลฟ์สดใน TikTok แล้วก็พอไปถามคน คนส่วนมาก อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็บอกว่าทำเลย ทุกคนคือยุแยงว่าเธอทำเลย เธอทำเลย หนูก็เลยแต่งคืนนั้นเลย ส่งไปให้ห้องสตูอัดค่ะ ก็อัดเลย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากจนแบบถึงวันที่ถ่าย เอ็ม วี หนูก็ยังเพิ่งมารู้แบบว่า เฮ้ย มันถึงช่วงถ่าย เอ็ม วี แล้วเหรอ คือทำไปโดยที่ไม่ได้ศึกษาอะไรเลยค่ะพี่แบม คือทำเร็วมากเลยค่ะ
ก็คือเนื้อเพลงทั้งหมดเราเป็นคนแต่งเอง
ใช่
แต่งคืนนั้นคืนเดียวเลย
คืนเดียวเลย แต่งโดยที่ไม่มีทำนองเลย คือแต่งเป็นแค่ว่าเราต้องการสื่ออะไรเราต้องการ
เฮ้ยน้องก็เก่งเหมือนกันนะ
แต่หนูแบบแต่งแบบไม่มีหลักการเลยนะคะพี่แบมแต่ว่า เอ่อเขาเรียกว่าไงอะคนที่เขา mix เพลงเขาก็ช่วยหนูแบบเยอะมาก
อ๋อ เขาก็ช่วยแบบปรับ ปรับให้มันเป็นเนื้อเพลงแบบที่อันนี้ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่คือเราเป็นคนแต่งเอง แล้วก็แบบให้เขาช่วยทำนอง
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม?
ให้เขาทำให้เขาช่วยทำนองช่วยหา beat แล้วก็เติมนิดหน่อยแต่ว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยคือหนูเขียนออกมาเองเลยใช่
อืม ร้องให้ฟังหน่อยสักนิดหนึ่งได้ไหม?
ลองให้ฟังหน่อยสักนิดหนึ่งได้ค่ะก็คือหนูจะในเพลงจะร้องว่ากูสวยจนแทบเป็นบ้าสวยจนลิซ่ายังไม่กล้าจะสู้หน้าคือจะมันจะเป็นเพลงที่แบบว่าเป็นเพลงแบบเปรียบเทียบตัวเองเหมือนเหมือน character เป็นคนที่มั่นคนนึงเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับลิซ่านะว่าอุ้ยสวยจนลิซ่าไม่กล้าจะสู้หน้าเราเลยอะไรประมาณ
อ๋อ
feel เนี้ยค่ะพี่
อืม โอเคค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขอถามอันนี้นอก นอกจากเนื้อเพลง อะไรอย่างเงี้ย เรามีส่วนร่วมอะไรอีกไหม?
หนูทั้ง เอ็ม วี หนูเล่นเองหมดเลย
อืม
เล่นเองทั้ง เอ็ม วี แล้วก็ชุดทำเองทุกอย่างทำเองแต่งหน้าเองทุกอย่างคือด้วยตัวเองหมดจะมีแค่เพื่อนคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆตอนถ่าย เอ็ม วี แค่นั้นเลยค่ะ
โอ้ยเก่งมากเลยอะกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ?
ใช่ กระแสตอบรับช่วงเอ่อช่วงแรกนะคะพี่แบมหนูเนี่ยลง teaser ไปก็คือลงไปใน
อา
TikTok ค่ะตอนนั้นก็คือยังไม่ปล่อยเพลงแต่ว่าพอลง teaser ไปใน TikTok เนี่ยคนดูสามล้านวิวแล้วก็ตอนนั้นก็คือคนด่าละด่าไว้ก่อนเพราะว่าได้ยินแค่ได้ยินแค่ต้นเพลงท่อนที่บอกว่าลิซ่าอย่างเงี้ยค่ะเอาละคนคอมเมนต์ด่าเยอะมากแล้วบอกว่าอ้าวฉันจะรอดูเพลงเต็มว่าจะยังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หนูก็เลยคิดว่าอ่าตอนนั้นก็กลัวอยู่แอบใจนึงก็แอบกลัวแล้วก็คืนนั้นก็ไม่คิดอะไรค่ะพี่แบบอีกวันหนึ่งก็ลงเลยลงตามวันที่กำหนดเลยแล้วก็ยอดวิวเนี่ยตกใจมากเลยตอนแรกหนูคิดว่าหนึ่งเดือนเนี่ยหนูขอสักห้าแสนวิวได้ไหมจะถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แบมจนหนูลงไปแล้วก็หกวันหนูได้ล้านวิวเลยหนูแบบเฮ้ยมันมันมันไวมากแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะกระแสมันก็แบบมาตีคู่กันทั้งคนที่ชอบและก็ไม่ชอบเนี่ยค่ะ
อา อา ก็ถือว่าแฟนคลับเราก็เยอะเหมือนกันนะ
คนที่ support ก็เยอะนะคะพี่เยอะเยอะเยอะมากกว่าถ้าเทียบเป็นสัดส่วนก็คือเยอะมากกว่าคนที่ anti อะค่ะ
<chuckles> อืม ก็คือตอนเนี้ยที่พี่ดูล่าสุดเมื่อกี้ ก็คือ สามล้าน กว่าวิวแล้ว
ใช่ค่ะ
จะมีเพลงใหม่มาให้เราแบบได้ฟังอีกไหม?
มีค่ะพี่แบมตอนนี้คือแต่งเสร็จแล้วแต่ว่าติดปัญหาก็คือช่วงโควิดด้วยการที่จะไปออกไปอัดเพลงมันก็ลำบากอะไรค่ะพี่แบมแต่ว่ามีเพลงใหม่แน่นอนค่ะเป็นเพลงที่แบบสไตล์เดิมๆเลยก็คือ
อ๋อ
fierce แล้วก็มั่นนะให้กำลังใจด้วยแต่ว่ารอบนี้ก็จะไม่มีการเสียเขาเรียกว่าอะไรจะไม่มีการเปรียบเทียบกับใครเลยคือจะเป็นการให้กำลังใจมากกว่าแต่ว่าเป็นเวอร์ชันของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ก็คือพอมีกระแสแบบเนี้ย มีคนจ้างงานเราเยอะไหม?
เยอะกว่าเดิมแบบเยอะกว่าเดิมแบบเขาเรียกว่าอะไรคือจนแบบว่าส่งมาจนหนูแบบไม่รู้จะเคลียร์อันไหนก่อนคือมันต้องเรียงคิวคือมันมาเยอะมากเลยค่ะมาเยอะกว่าช่วงที่ก่อนทำเพลงอีกค่ะพี่แบบ
อืม
คือมาหลายทางเลยมาทั้งยูทูบด้วย จากที่ตอนแรกก็คือยูทูบหนูเนี่ย สองหมื่น กว่า sub หนูแบบสปอนเซอร์ก็เข้ามาแค่ตัวเดียวหนูก็เออทำไมมันเข้ามาน้อยจังเลยวะจนแบบพี่ทุกอย่างมันต้องขับเคลื่อนด้วยการที่เราก็ต้องได้เงินด้วยไงพี่จนแบบว่าพอลงเพลงไปแล้วอะค่ะจากที่ สองหมื่น sub มันก็ภายในคลิปเดียวมันขึ้นเป็นแสน sub เลยแล้วก็สปอนเซอร์ตัวใหญ่ๆก็เข้ามาจ้างเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มก็ถือว่าเยอะมากเลยนะถือว่าน้องแบบเป็นคนที่เก่งคนหนึ่งเลยนะ
ใช่ หนูหนูแค่รู้สึกว่าถ้าในเมื่อมันมีโอกาสเข้ามาพี่มันก็หนูหนูไม่อยากแบบว่าปีหนึ่งปีข้างหน้าหรือว่าสองปีข้างหน้ากลับมาพูดกับตัวเองว่าเอ้ยทำไมตอนนั้นฉันไม่แบบฉันไม่ทำเพลงวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมฉันไม่ฉันไม่ทำแบบนี้ทำไมฉันไม่ทำแบบนี้คือ หนูไม่อยากเสียดายทีหลังไงพี่หนูก็เลยอะไรอะไรเอาได้ก็เอาก่อนค่ะ
จากเมื่อก่อนที่แบบที่เรายังไม่ได้มีกระแสจนมาถึงตอนนี้เนี่ยชีวิตเราเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ
ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะไหมจริงๆหนูก็ยังคือหนูคนเดิมแต่ว่าที่เปลี่ยนไปก็คือ มันมีความรับผิดชอบหลายอย่างที่ต้องทำมากขึ้นนะคะก็คือจากที่ตัวเองเป็นคนที่เอ่อขอเงินแม่อะขอเงินแม่แบบอาทิตย์ละพันหนูหนูได้เงินไม่เยอะไงค่ะก็กลายเป็นว่าอ่าเราเป็นเสาหลักให้แม่แทนให้ที่บ้านแทนส่งเงินให้ที่บ้านแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันพลิกผันแค่ตรงนี้แต่ว่าหนูก็ยังคือหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภูมิใจในตัวเองไหม
ภูมิใจไหมหนู หนูภูมิใจนะคะพี่ ใช่
ตอนนี้ยังมีแบบ
เรียกได้ว่าภูมิใจเลย
ตอนนี้ตอนนี้ยังมีอะไรอีกไหมที่เราแบบอยากทำอีก
ตอนนี้สิ่งที่อยากทำก็คืออยากจะทำหน้าที่ของแต่ละวันให้ดีแล้วก็คือความฝันหลักๆเลยคือหนูอยากดูแลพ่อแม่ให้ได้อะค่ะก็เก็บเงินอย่างเดียวเลยช่วงนี้
อืม อืม เก็บเงินได้เยอะแล้วมั้งเนี่ย
<chuckles> ได้บ้างค่ะพี่
แต่แล้ว TikTok นี่เราเรายังถ่ายอยู่ใช่ไหมยังมีให้เห็นอยู่ทุกวันใช่ไหมหรือว่าหรือว่าช่วงนี้แบบวันเว้นวันหรือว่ายังไง
พอประมาณ ถ่ายอยู่ครับพี่ อ่าช่วงแรกจะลงถี่มากเลยครับพี่แบมแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยคือหนูก็หลายอย่างพี่ทั้งจะเอ่อจะฝึกงานด้วยแล้วก็ถ่ายงานอ่ารีวิวสินค้าก็คืออยู่ที่บ้านหลายตัวมากคือหนูจนแบบหนูไม่รู้ว่าอ่ะเราควรทำอะไรก่อนเรียงลำดับไม่ถูกต้องช่วงนี้ก็เลยพยายามจะปรับเวลาแล้วก็จะกลับมาทำคลิปให้มากขึ้นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม